อย่าลืมเราเรามีกฎครับ
กดมึงไม่บอก
เนี่ย
กติกา
ตอนมึงเมื่อกี้บอกว่าฝันดีครับฝันดีครับ
คุณจิ๊บไม่รู้กฎนั้นได้ยังไง
ไอ้เหี้ย อะไรของพวกมึงวะ ไม่โทรไม่ห้ามด้วยปิดคอมปุ๊บโทรมาหาเลยมันอะไร
ใคร ชนะได้นอน
กูรู้กูรู้ไม่ต้องบอกกูกูรู้กดไอ้สัตว์ แม่ง
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ คนที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แล้วตอนไอ้ที่เราเล่นเมื่อวานเราเล่นอะไร
เราเล่นตัวนี้ไหม
งั้นเราเอาสีเกย์โหดดีพี่เจ
Racing พี่จะไปนอนแบบนี้ไม่ได้
ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ปิดคอมแล้วเสือกโทรมาหาเนี่ยไอ้สัตว์เย็ดแม่
อย่าลืมอย่าลืมเราเรามีกฎครับ
กดมึงไม่บอก
เนี่ย
กติกา
ตอนมึงเมื่อกี้บอกว่าฝันดีครับฝันดีครับ
คุณจิ๊บไม่รู้กฎนั้นได้ยังไง
ไอ้เหี้ย อะไรของพวกมึงวะ ไม่โทรไม่ห้ามด้วยปิดคอมปุ๊บโทรมาหาเลยมันอะไร
ใคร ชนะได้นอน
กูรู้กูรู้ไม่ต้องบอกกูกูรู้กดไอ้สัตว์ แม่ง
กดจอยเกมพร้อมกันนะโอเคนะสามสองหนึ่ง
เออ มึง
ไม่มึงมึง
เย้
มึงคนสุดท้ายแล้วไม่ต้องด่านนี้วะหาด่านอื่น
มึงก็เข้ามาก็พอว่าไอ้เหี้ย
ก็ด่านนี้มันง่วงนอนสุดนี่
ทำไมเกมมันเป็นอัลต้าวายวะมันมันปรับเป็นไอ้นี่ไม่ได้เหรอกูงงมากเลย
นั่นน่ะเด็ด
อันนี้ไปกินเอาไปเลยพี่จี๊บ
ไม่รู้
เชื่อว่าพี่ต้องมีเหลืออยู่
เอ่อ มี
โอ้มีจริงด้วยโถ
เปิดมามันก็ต้องมีป่าวะเย็ดแม่
ชิบหายละ โอ้โห
ไม่มีจริงดิ น่าสมเพชว่ะ โอ้โห
ระวังได้นอนช้านะครับ
อยากนอนเช้าว่ะเสีย
นอนช้า
โอ้โห นอนเร็วจัดอะ
โอ้โหนอนแต่แต่หัวหัวคืนเลยเด็
เออว่ะ
โอ้เย่
ไม่เชื่อหรอกเว้ย
อ่า ลงไป เออ โอ้โห
อืมห้ามเล่น
โอ้โห มือเยอะซะด้วย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอ
เล่นกันสองคนหรือไง
เล่นกันสองคนเลยชิบหายแล้ว
อ ห้ามเล่น
จะเล่นกันสองคนหรือไง ทำไมนะ
โอ้แล้วบวกหนึ่งใครวันนี้
เหม่ออะไรวะฮะ
จะมีมึงไม่ลงละ
กูทำเสียงซอมบี้ใน Plant versus. Zombie เบลอ
เออคือ
น่ากลัว
เออไม่มีโอ้มีแล้ว
เอา
เป็นสิ่งซอมบี้ที่น่ากลัวมาก
พี่จะไปอีกรอบหนึ่ง
เออ เออ
ไอ้โง่
เฮ้ยมึงหัวเราะแบบเกมแคสไอ้ไอ้แคสออฟไอ้นี่เลยวะที่ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้สักอย่าง
ว้า
โอ้โหจั่วยาวเออ อ่
อ่าแย่แล้วกำลังเจ็บ
กูว่าพวกมึงรอสลับไพ่กับใครสักคนแน่ๆเลยไอ้ไอ้ไอ้คำพูดคำ
อูโน
ไม่น่ามี
จาแบบนี้
ผมว่าโหมดนี้ไม่มี
เจอ อูโนเร็วจังวะจิมมี่
จิมมี่จะนอนไวหรอวะ
โอ้โห ดีที่ยังดูดีอยู่เออ
เฮ้ยจิมมี่จะได้นอนทุกคนทำอะไรสักอย่าง
โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้
โอ้ทำอะไรไม่ได้
สมหน้าไอ้พวกกระจอกวันนี้วันของกู
จิมมี่มึงมีสีอะไร
นี่
ไม่บอกกูมีสีแดง
จริงป่ะ
ไม่โบก
จริง
ไม่ใช่ว่ามึงก็ลงไม่ได้เลย
<laughs> มันอาจจะบัฟมึงก็ได้
กูไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก
ขอดูหน่อย
กวนตีนขมับแม่ง
ชิบหาย โอ้ยไอ้พี่ ทำไมการ์ดมึงใช้ยากจัง
โอ้โห
อ่าโอเคโอเคเพื่อทุกคน
จิมมี่มันไม่มีสีแดงจริงมันขี้โม้ไอ้อะ
จริงพี่
เพื่อทุกคน
โอ้โห
อย่าอย่าเปลี่ยนเป็นน้ำเงินนะ ไอ้โง่เอ้ยมึงทำอะไรของมึงอ่ะ
เอ่อ สิริ ปลุกฉันตอนหกโมงเช้า
โอ้โห
ไอ้จ้า
ไอ้เหี้ยแม่นี่
โดนเกลียน เออ
กูบอกแล้ว
แล้วเมื่อกี้กูบอกว่าอะไรมันมันไม่โหมดนี้ไม่มีสลับไพ่เอามันไปแล้วนี่หว่า
อ่ะเปลี่ยนโหมดไหมอ่ะเปลี่ยนโหมดไหมอ่ะ
เออ
ก็ช่างแม่งโหมดโหมดนี้แหละ
จะได้บันเทิง
มันมันคงไม่มีใครได้อีไพ่เฮียได้มาง่ายๆหรอก
กูมีแหละกูกระแดะดอยเฉย
ไอ้ จั่วไปจั่วไป
ตัด
กูมีแหละกูแค่อยากดึงการ์ดเล่นเฉย
การ์ดเต็มมือไอ้เย็ดแม่
อ้าว
โอ้โหไอ้เย็ดแม่นี่
มึงลงไปดิจิมลงไปดิ
สวยสวยสวย
น้ำเงินมาเลยพี่ พี่คุ้มแน่นอน
แป๊บหนึ่งเออ
ผมจะ service อย่างดี
ไม่
โอ้
ไอ้เหี้ย เต็มมือแล้วเนี่ย
โอ้โห
แพ้แน่
โอ้โหกูเห็นว่ามือ
ไม่
หาย
การในมือมึงยังน้อยอยู่นะจิมมี่เอาไปอีกรอบ
ไม่แพ้ไม่แพ้ โอ้โหไอสัตว์
โอ้ย ปัญญาอ่อน
เฮ้ย
โอ้ยตาย
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้โหพี่ชาย
เฮ้ยพี่ชายทำอะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ยพี่ชาย เออ
ชิบหายแล้วกู
พี่ว่าต่อไปใครต่อไปพี่จิ๊บใช่ไหม
มัวแต่ขำไอ้เหี้ยกูลืมเลยการมันมือสีอะไรวะ
เออเอ้ยกูข้ามให้กูข้ามให้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปเล่น
นี่ไม่ต้องเล่น
เอ้ยไม่มีไม่มีสีเขียว
นี่
จัดไปจัดไป let's go let's go
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าแม
let's go let's go
่ไอ้คุย
เอา จั่วนี่มา
นี่เอามาเลยเอามาเลยเขียวเขียว
ไอ้เหี้ย แม่งโคตรเหี้ยเลย
โอ้โหสี
โอ้ยไอ้โคตรรวยเลยแม่งเอ้ย
มือน้อยดีนะทุกคน
โอ้ no
ไปกันคนละใบ โอ้โห
เอาเยี่ยมเลยพี่จิ๊บอ่ะผมส่งต่อ
เอา
เอา
เยอะ
ลืมมัน
ไอ้จิ้ม
อะไรวะเจ็บแม่
เสย
เออ อย่ากูนึกแป๊บแย่แล้วไม่มีใครเป็นตัว เอ แล้วเลยเนาะ
อาจจะมีก็ได้จิมมี่
ไอ้
โอ้โห
กูสองครั้งแล้วนะ
ไอ้จิ้ม โอ้ยเสย
อะไรวะมึงจะฟุกเกินไปแล้ว
อืม
โอ้โห
ก็ฟุกจริงแหละไอ้เหี้ย
เออ ดึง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 ไปดึงไป
โอ้โห ชิบหายแล้ว
เงยไอ้โง่
โอ้ชิต
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่ต้องนอนทั้งนั้น
โอ้โห
ไม่มีใครได้นอนทั้งนั้น
เออ เออ
โอ้โหนี่แดงเหรอ
โอ้โห
<laughs> การเยอะ
มึง
โอ้ย
ดีนี่
ชอบแล้วสีน้ำเงินเนี่ยไอ้เหี้ย
จบแล้วมึง จบแล้วมึง
เชี่ยเอ้ยแม่งเอ้ย
เป็นไรป่ะ ไม่เป็นไร
เอาพี่
อ้าว โอ้ยไอสัตว์แม่
เอา ไปจิมมี่
บัดซบว่ะ
เอาพี่จิ๊บ
แม่งบัดซบมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมให้มันวุ่นวายวะ
เออ
โอ้โห เออ อือ
อืม
เกลือเกลือนี่ อูโน่ไปที
ของเหี้ยอะไร ของเหี้ยอะไร
ไปนอนไปสัตว์ไป
ของเหี้ยอะไร
ฝันดีครับทุกคน
ไอ้ควยเอ้ย
มึงปลุกกูมาทำควยอะไรเนี่ยกูปิดคอมแล้วไอ้สัตว์
โอ้
พี่จิ๊บดึงไพ่กูไปเฉยเลย เอาพี่
อ้าว